พูดถึงเรื่องของแพคเกจจิ้งมั่งดีกว่าคุณถามคุณไอซ์ก่อนเลย
ครับผม
คุณไอซ์เห็นขวดแล้วเป็นไงบ้างครับ
คือเห็นขวดครั้งแรกนะครับชอบสีสันนะครับผมแล้วก็ชอบตัวดีไซน์ของเขาด้วยดูเป็นแบบมีความเป็นไทย
ครับ ครับ
แล้วก็ดูสีสวยงามแล้วก็สื่อออกมาถึงเป็นมังคุดด้วย
อันนี้ความรู้สึกคุณใช่ไหมฮะ
รู้สึกตัวเองครับ
ความรู้สึกผมเนี่ยรู้สึกว่า
ครับผม
เล็กกระทัดรัดดี
อะฮะ
ไม่คิดว่าเล็กแล้วจะถูกสเปคขนาดนี้
ถูกสเปกขนาดนี้เลย
ถามนี่ดีกว่าถามพี่พลอยดีกว่านะฮะ พี่พลอยครับที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างครับแพคเกจจิ้ง
อ่า
ทำไมต้องเป็นขวดแก้ว
โอเค ก็ทั้งสองท่านคงเคยเห็นหลายผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในขวดพลาสติก
ครับ ครับ
ขวดพลาสติกเนี่ยเบาเนาะ
ถือง่าย
นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วนี่คือความใส่ใจของผู้ผลิตที่อยากจะ
ใส่ใจเลยนะครับ
ส่งมอบให้กับผู้บริโภคค่ะเนื่องจากว่าเราอยู่ในสายการผลิตในเรื่องเกี่ยวกับโภชนบำบัดมานาน
ครับ
ครับ
สารสำคัญก็คือสารที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระประสิทธิภาพสูง
ครับ
แล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ สารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยเขาจะทำปฏิกิริยาได้ง่าย
ครับ
กับอากาศแล้วก็แสง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราใส่ใจในสิ่งที่มีคุณค่าและไม่อยากให้สูญเสียไปในระหว่างการส่งมอบเนี่ย
อืม ครับ
นั่นก็คือระวังแสง
ครับ
แล้วก็เรื่องของความร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องใช้ขวดแก้วสีชา แล้วก็มีการแก้วชาแล้วก็ยังต้องซีลปิดมิดสนิท
ครับ
เพราะสำคัญมากค่ะ ของดีๆ แต่จะไปสูญเสียในระหว่างการส่งมอบต่อ เพราะฉะนั้นหลายที่ที่เป็นขวดพลาสติก หรือเป็นขวดที่ไม่ได้เป็นขวดสีชา
ครับ
มีผลนะคะ
แต่ว่าคุณค่าทางอาหารก็
มีผลใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เสียไปใช่ไหม
เพราะฉะนั้นวันนี้ตั้งแต่ขวดแก้วสีชาเสร็จฝาอลูมิเนียมเกรด A
เกรดเอด้วย
เพราะว่าซีลปิดสนิทแน่น แล้วก็ป้องกันอากาศผ่านเข้าไปทำปฏิกิริยากับประสิทธิภาพของสารต้านอนุมูลอิสระของเราค่ะ
ครับ โอ้โหถามแทนผู้บริโภคนะฮะแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยที่กำลังชมรายการอยู่นะครับว่า แล้วจะเชื่อมั่นได้ยังไงว่าโรงงานที่ผลิตเนี่ยดีจริงๆครับพี่พลอยครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขออนุญาตเล่าถึงแหล่งผลิตของเรา
ครับ
นั่นก็คือหนึ่งในความภาคภูมิใจของคนไทย
ครับ
เราผลิตในเมืองไทยค่ะ โดยที่บริษัททาโกะฟู้ดอินดัสทรีเนี่ยเป็นบริษัทที่เป็นผู้นำในการผลิตอุตสาหกรรมโภชนบำบัดมาเกือบ 20 ปี แล้วเดิมทีเนี่ยเราส่งออกอยู่เบื้องหลัง
ยาวนานมากเลยนะครับ
หลายบริษัทมากทั่วโลกนะคะ อยู่เบื้องหลังมานานมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ คำว่าทาโกะฟู้ดเนี่ยเป็น มีชื่อเสียงแล้วก็ ในระดับสากลที่เป็นผู้นำเรื่องการผลิตคิดค้นโภชนะบำบัดนะคะ
ครับ
ครับผม
แล้วปัจจุบันเนี่ยเราส่งออกไปอย่างที่บอกว่าเกือบ 20 ประเทศทั่วโลก เพราะฉะนั้นมาตรฐานการส่งออกเนี่ยเป็นมาตรฐานที่สูงมากๆทราบไหมคะว่าดูตรงไหน
ครับ นี่ครับถ้าเกิดว่าผมดู
เกี่ยวกับพวกตราในที่บริษัทหรือเปล่าครับ
ง่ายที่สุดในการที่จะสื่อสารเลยค่ะ
ไหน ขออนุญาตนะครับหมุนหน่อยนะฮะให้คุณผู้ชมเห็นนะครับถ้าเกิดว่าถามจากตัวผมเองนะครับที่เคยเห็นนะครับแน่นอนครับคุณไอซ์แล้วก็ผมแล้วคุณผู้ชมเนี่ยคงจะเคยเห็นนี่นะอย.นะครับอันนี้ก็เป็นไทย
ลองดู
FDA นะฮะอันนี้เราเห็นกันบ่อยๆอยู่แล้วนะครับต่อมาก็คงจะเป็นฮาลาลนะครับเครื่องหมายนะฮะที่
ครับ แต่ผมดูแล้วฮาลาลอันนี้ไม่ค่อยเหมือนกับฮาลาลในไทยนะครับ
เออใช่ใช่ใช่ครับคุณไอซ์พูดถูกครับทำไมล่ะครับ
มางั้นเดี๋ยวพี่ขออธิบายให้
<laughs>
ต้องของพี่พลอย
ให้พี่พลอยให้พี่พลอย
ฟังได้เลยค่ะวันนี้ดีค่ะเป็นประโยชน์ในการที่เราจะให้ข้อมูลกับผู้บริโภคมันคือการคุ้มครองผู้บริโภคอย่างหนึ่งอย่างเราเวลาทานเราคงอยากได้รับความมั่นใจ
ครับ ครับ
ว่า แหล่งผลิตเนี่ยมาตรฐานสูงแค่ไหน
ครับ
นะคะในวันนี้เองค่ะถ้าในบ้านเราเรียกว่าอย.
ครับ
แต่ว่าอย่างกรณีของ AEC หรือมาตรฐานของอาหารในระดับสากลเนี่ยเขาเรียกว่า GMP เราก็จะมี โลโก้ของ GMP ซึ่งเราได้รับนะคะคือ GMP
ครับ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็จะมี HACCP
ครับ
นะคะ HACCP ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรฐานที่จะคุ้มครองผู้บริโภคไม่ว่าเรื่องของการผลิตนะคะการ ติดตามผลของการดูแลในกระบวนการต่างๆความเป็นพิษทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้คืองานคุ้มครองผู้บริโภคระดับสากลค่ะ
ครับ ครับ
ตัวทาโกะฟู้ดทำมานาน
ผมได้ยินมาว่าระบบนี้แบบเหมือนกับตั้งแต่ ช่วงใช้กับนักบินอวกาศเลยป่ะฮะ
ใช่ก็คือเดิมทีอย่าง HACCP เนี่ยค่ะเขาจะต้อง
ครับ
ตรวจสอบถึงความเป็นพิษตรวจสอบถึงทานเข้าไปแล้วดีจริงไหมหรือผลข้างเคียงอย่างไรเนี่ยเขามีเกณฑ์มาตรฐานอยู่ประมาณ
ครับ
6-7 เกณฑ์นะคะขออนุญาตเล่าแค่คร่าวๆเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะมาตรฐานนี้เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่เราสู่สากลมานานมากเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
ครับผม
AEC ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเขาดูแค่ GMP
ก็เพียงพอแล้ว
ครับ
ก็เพียงพอหมายความว่าเราจะทานผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มอาหารคนอินโดนีเซียสามารถที่จะมาซื้อทานในเมืองไทยคนไทยไปซื้อมาเลเซียคนมาเลเซียไปซื้อสิงคโปร์ดูอย่างเดียวคือ GMP
ครับ
แต่ของเราเนี่ยเป็นอีก step หนึ่งคือ GMP แล้วก็ HACCP ส่วนตะกี้ที่พูดว่าฮาลาลเราเป็นฮาลาลโลก
ครับ
ฮาลาลโลกเลย
ฮาลาลโลก
คือมากกว่าที่อยู่ในประเทศ
ใช่ค่ะเพราะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ย หวังว่าผู้บริโภคทุกๆท่านเนี่ยก็จะสบายใจมากยิ่งขึ้นว่าแหล่งผลิตของเราเนี่ยเป็นแหล่งที่ถูกควบคุมโดยมาตรฐานในระดับสากล
ครับ
เป็นมืออาชีพมากๆแล้วก็นี่ก็คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทย